ตื้อตื้อมากินนมก่อนนอนกัน กินนมก่อนนอน นมก่อนนอนมาเลยมัม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวคว่ำพี่โอ๊ตจับหน่อยให้ระวังก่อน โอเคมัมเลย
หกหก
โอ๊กหมด ตือ ตือเอ๋ยอยากกิน เนี่ยบอกแล้ว ในชามก็มีนะไม่กินกินที่พื้น สูบสูบน้ำ
แห้งแล้วเดี๋ยว
หมดแล้ว ตือเอ๋ยหมู หมูเน่า ดูเสียงกิน เสียงกิน
ทำหก
ตือกินอันนี้นะคะ วันละกล่องนะคะทุกคน เป็นนมแพะสิริชัยเนาะ วันละหนึ่งกล่องพอ ในเมื่อทำหกก็บอกแล้วว่าพี่เบลบอกแล้วให้หนูกินดีๆอ่ะลูก
เนี่ยเนี่ย
ตือ ก็อย่าบอกแล้วให้หนูค่อยๆกินเนี่ย พอหนูตะกะมันก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมพอหกปุ๊บหนูก็อดกิน หมู เนี่ยแล้วมันตัวก็เหนียวหมด ต้องเลยหมู ท้องป่องแล้ว หาใหญ่เลยอ่ะ หมดแล้วตือ ขอ ตือขอ ขอกินหน่อยได้ไหมคะ ขออีกหน่อยนึง ขออีกหน่อยนึงได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้ เสียใจด้วยนะ
เออ อ๋อหูแสบ
หาใหญ่เลยอ่ะ ไปไปนอน ไปนอนปะ
เห็นแล้ว
ทำไมอ่ะ มันไม่มีแล้วอ่ะหนู หนูทำหกไปแล้วอ่ะ ไปบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายนะบ๊ายบาย ไปนอนกันไปบ๊ายบาย